เอายังปลาตะโกบ่
โอ้มันตินกินข้าวของเนาะ
โอวังโตโอวัลติน
เก้าอี้นั่งค่ะ
มันเข้ากันอยู่บ่โอวัลตินกับปลาตังโก น้ำเต้าหู้หน่อยเนาะ
กินซะก่อนจังย่าง
อ่ะกินโลด
ค่ะจัง
บ่ได้นอนแต่ว่ามัน
นั่งกินม่วนๆเจ้าก่อน
คันสิกินกาแฟมันก็สิแพ้
อืม
กาแฟสมโอวัลตินบ่
สไตล์ไทบ้านเพิ่นสิกินโอวัลตินอยู่เนาะนี่
โอวัลติน
อ่าเพิ่นหิวแล้วว่าซั่น
กินซะก่อนจั่งย่าง
จักจักสิย่างจักสิย่างเนาะ ทักทายมื้อนี้พามาเลาะตลาดเช้าบ้านเหมิดแอ่เนาะมื้อนี้ มาอยู่สองคนบ่ทันเห็นผู้ใดมาเลย ทีมงาน บรรยากาศเนาะ ตอนแต่สายจักหน่อยคนกำลังมาแล้วเนาะเนี่ย
มันบ่แม่นก็จังว่าสี่สิบบาท
เราได้หยังมาขายเนาะแม่ใหญ่เราได้โอ้ผักบัวปลูกเองบ่นะ โอ้ ปลูกเองเอามาขายเนาะ
หอมด้วยครับได้หอมครับ
อ่าหอมหอมหยังเลยนี่
หอมบัวครับ
หอมบัว <laughs> กล้วย กล้วยก็สใส่ในบ้านในหัวในสวนเนาะนี่เนาะนี่เนาะ
เองเบิด
อ่าปลูกเองเบิดแล้วว่ะ
บ่ได้ลงทุนลงฮ้อนดอก
เออ
ของสวนเจ้าของ
ของสวนเนาะขายถูกๆเลยเนาะ ตลาดบ้านเหมิดแอนี่ตลาดเช้านี่
กล้วยก็หวีละซาวหวานหวานนี่
กล้วยวีละเช้า มกหยังเนาะนี่
หมกปลา
มกปลา ปลาซิวบ่
ปลาดุกน้อย
โอ้ปลาดุกน้อยยังน้อยอยู่ปลาดุกฮะ
น้อย
โอ้ย เดี๋ยวว่ามันใหญ่ล่ะ มกจักบาทล่ะ มกละสิบบาทโอ้มกบักใหญ่เนาะ
อันนี้หน่อไม้
อันนี้หน่อไม้เนาะนี่เนาะอันนี้ปลาเนาะนี่โอ้ย เป็นเอาเครื่องไม้ไว้อยู่เนาะอ้าวบ่เอาจัก ว่ามันแซ่บบ่เอาจักมกบ่ โอ้กินแล้วแม่นบ่ โอ้ โอ้กินแต่เมื่อคืนนี่ยังโอ้ประเภทดองบ่นี่ มะขามดอง นี่เนาะ ผู้ใดที่ชอบของดองนี่เนาะอยู่นี่ ขามดองอันนี้ยังสั่นนี่บักมี่
บักมี่
บักมี่เนาะนี่เนาะ ขนุนเนาะสิบบาทอันนี้เด้อสั่น
สามสิบ
อันนี้สามสิบเนาะเพิ่นดองนี่เนาะ ของมักของดองที่ใครที่ชอบ อันนี้เพิ่นก็เอามาขายนี่เนาะนี่
เออมะเขือคืน
มะเขือคืน
ใส่สมปลาหน่อยใส่ลาบ
สมไปหน่อยใส่ส้มตำเนาะ หน่อยส้มตำ ส้มปลาน้อยเพิ่นว่าเนาะ มะกล้วยมะกล้วยก็วีละซาววีบักใหญ่เนาะ อันนี้ก็พา มาเลาะตลาดมาเบิ่งอาหารการกินของ พี่น้องบ้านเหมิดแอ่เนาะตลาดบ้านเหมิดแอ่มื้อนี้ พามาเลาะ มาเบิ่งกบมาเบิ่งเขียดเนาะอาหารตามฤดูกาลเนาะมื้อนี้ นี่บ่ไส้กรอกเจ้าว่า ไส้กรอกเจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าว่าหั่นบ่ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอ้หมักถั่วนี่ หมักถั่วนี่คืองามแท้นี่ เนาะ หมักถั่วงามๆนี่มาจักบาท มัดละสิบบาทเนาะนี่เนาะโอ้ มัดบักใหญ่ ผักกันจอง อ่า อ่า อ่าไส้กรอกหมูไส้กรอกหมูอันอันนั้นหม่ำเนาะนั่น
ตัวนี้มัมอันคู่ละสี่สิบ
อืม คู่ละสี่สิบเนาะ เออ
สมมันมันคือแหนมอยู่บ่เนี่ย
อันมันก็เป็นสมเนื้องัวนี่แหละจ้ะ
งัวบ่ผมว่าแต่หมู
อ๋อ เอองัวเนาะ
โอ้ตัวเป็นคือแหนมหมู
บ่คือแหนมเขาเฮ็ดได้
นี่ข้าวต้ม ข้าวต้มขนม โอ้นี่ลอดช่องลอดช่องเป็นตาแซ่บขนาดนั้น คือสิหวานเนาะ
ไปลองมึงที่
อืม
ใช่ก็ไหลซื่อๆ
เออ
น้ำพร้อม
เออ นี่กุ้งนี่เราก็มาฮอดพี่ป้าไปไสตลาดไสก็เห็นเรามา กุ้งใหม่ๆสดๆของเรานี่ วันนี้มีมีสามถาดเนาะนี่ เบิดไปแล้วถาดหนึ่ง ถาดสองนี่ใกล้สิเบิดแล้วนี่ อ่า
กุ้งมันนั่นคันนี้บ่นี่กุ้งแถวบ้านเฮานี่
เนาะ ใหม่ๆสดๆเลยนี่
ก้อยก้อย
อ่า
เอายี่สิบบาทก้อยเต้นเลยแซ่บ
ก้อยเต้นเนาะ
ก้อยเต้น
<laughs> เอาแบบเต้นๆเขาเลยเนาะ
เพิ่นสิเมื่อเร็วบ่ ซื้อกุ้งฝาก
ยี่สิบบาท
เห็นบ่หอยบ่
อ๋อยำ เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บอยู่แล้วมันบ่
แซ่บ
<laughs> มีทั้งยำมีเครื่องของหวานนมหวานเนาะ ขนมไทย
โอ้ยบ่มี ของหวานนั่นล่ะ เออเจ้าส่วนมันเฮ็ดบ่ทัน
โอ้ยังนี่ลอดช่องตัวนี้ โอ้ มีทั้งของหวานมีทั้งของคาวเนาะมีทุกอย่างเลยขนมปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง
แม่จะเอาตัวใด เอาอันนี้ แกง น่าจะ
กับข้าวถุงเนาะ
ยังอยู่
ลูกค้าเพิ่นมายืนรออยู่เนาะ มันขายดีเด้ กับข้าวถุงนี่เพราะว่าบ่ต้องไปยุ่งยากไปเฮ็ดอีกเนาะ เอากลับไปก็กินได้เลย ลูกค้าเพิ่นก็เลยหลายเนาะมายืนรอ เอียนบ่นี่ ปลา ปลาคอ
ปลาคอปลาคอปลาคอหน้า
ปลาคอปลาคอหน้าเนาะมันลงลีบ่ ปลาคอลงลีเนาะ
ข้าวเมาบ้านเราเอาไว้
อ่า โอ้เขาเมา
หวานหวานเต็มเต็ม
โอ้เขาเมาเฮ็ดเองบ่อยากมาเฮ็ดอยากมาเห็นตอนเพิ่นเฮ็ดหั่นนะ อยากมาเห็นตอนเพิ่นเฮ็ดหั่นนะ
โคกกับกัว
แม่นบ่
โอ้ย
ตำซอยเพิ่นบ่
เออสิมาตำซอยเพิ่น
เบิ่งไปแต่เริ่มขูดทีแหละ
เออ
ใส่ครกใหม่ได้ตำเนาะนี่เนาะ
ขูดก็ใส่อันสี่ล้อจักรยาน
กบ กบแห้งเนาะ
เนาะใหญ่นี่
อยากมาเห็นตอนเฮ็ดหั่นล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ เอาเลยเด้อดิรัก
จักจักบาทละฮะ
เก้าบาท
เก้าบาท
เทียน่ะวิโสได้เตี้ย
ข้าวเหมา
สิบ
เออ
หวีใหญ่นั่นเจ้า
ร้อยละ
บายเบิ่งเลยบายเบิ่ง
ห้วยจอย
บายแล้วก็ไปนำนะเนาะ
จอยพ่อใหญ่เลาะ
ยังก็กล้วยวิละ
สร้างบ่หวาดบ่ไหวมันอันนั้นมันแสบมันเบิดเลยล่ะสุดสุดตาย
มันขายกิโลมันขายกิโลเท่าไหร่
แก่ เขา ห้วยโลละร้อยหกสิบ
สิบบาทว่าสิกล้วย
กล้วยนั่นสิบบาทหวีหน่อยหวีใหญ่นี่เศร้า
บ่
สิบ
สิบบ่
เออสิบ
นี่คือคนก็คือจังหลายอยู่เลยเนาะ คนมาในตลาดก็หลายอยู่เลยบัดนี้ ตอนแรกว่าสิบ่มี เห็นเงียบๆพอสายมาแล้วเริ่มเริ่มหลายแล้ว
ไม่ละ
เออไม้ละห้าบาทบ่นี่
บาทหรือสิบบาท
ยังมีได้ไหมละหาครับ
นี่
โอ้นี่
ไม้ละห้าบาทไม้บักใหญ่เด้นี่
ที่มันแก่แหละ
แนวนี้แนวนี้แซ่บแนวนี้
ไม่บ่ใหญ่ดอกแต่เนาะ
เออเออหมูใหญ่หมูใหญ่เออ
ไม่น้อยแต่หมูบัก
เออเว้าผิดเว้าผิด
โอ้
เว้าผิด
ปิ้งอยู่หั่นตัว
เออปิ้งอยู่นี่นี่ยังปิ้งใหม่ๆฮะ
ปิ้ง
มันมีสองแบบ
ฮ้อนๆเลย
อืมเนาะ
สามแบบครับ
สามแบบ เนาะ
โอ้มีไม้ละ
โอ้มีไม้ละสิบ หมูอันนี้หมูแบบแบบเขาสำเร็จเนาะ
ตัวนี้หนุ่มบ่เฮ็ดเองครับ
โอ้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเบิดครับ
เอาเฮ็ดเอง
อ๋อ
แม่น
อันนี้แบบเป็นชิ้นหมู
เอาเอามาสับนะ
อืม
สับมันละเอียดเพื่อผู้เฒ่าเพื่อเล็กหน่อยนะ
เออแบบสับละเอียดแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเอง
ครับเฮ็ดเองเบิดครับ
ปรับปรุงรสชาติเองรับรองแซ่บนัว
เอ่อสูตรเองเลยนะ
ของแซ่บอยู่เนาะผมว่า
เออ
บางคนก็กินมาเป็น
สูตรคิดเองสูตรคิดเอง
อยู่ตลาดเนาะครับ
ครับครับ
โอ้มาเหมือนแอร์กับแวะชิมนะครับพี่น้อง
ครับครับมีโอกาสก็แวะมาชิม
ครับ
ไม้ละห้าบาทยังมี
ยังขาดอย่างเดียวข้าวเหนียวเนาะเว้ามานำ
เอาข้าวเหนียวส่วนมากขาย
ปลาปลานวล
ขายลูก ได้บักหลายด้วยนั่นน่ะ
เอาไปปล่อยนั่นแหละส่วนมาก
ปล่อยก็ได้
ปลานวลจันทร์ตัวใหญ่ได้บัดน่ะ
ไปปล่อยก็ได้นี่สดเอาขึ้นใหม่ๆอย่างเงี้ย
อืม เอาผักพายนี่เนาะ ผักพายเนาะ
เอาแหละ อัน
ถุงละสิบบาท
เหลือแต่ซอยไก่บ้าน
โอ้ซอยไก่บ้านแซ่บได้ผู้ใดมากินซอย
เฮากินแล้วเฮาปวด
เออ อ่า
ถ้าอยากกินแต่รสซอยฝา
เหลือถุงเดียว
เนาะ
อืมผู้ อ่าผู้ใดผู้ใดเนาะที่โชคดีเนาะ ผู้ใดจะโชคดีนี่ ซอย
บ่แต่มาเหมือนแอร์อย่าลืมซอยอันลาปลาเด้อเพิ่นว่า
แม่ใหญ่เรามาขายหมักแตงเหลืออยู่เหลืออยู่ถุงเดียวนี่อ่าเหลือถุงเดียวนี่
ตาบ่กระตา
อ่า
เอ้าขายกระตา
อ่า
บ่แม่นเนาะ
ขายของเบิดแล้ว
โอ้ผมมาสวยหรืออันคนขายดีเบิดในป่า
เออ ได้หยังแหน่ท่านแม่ใหญ่ไปกิน ได้หยังอันนี้ไปกิน
ได้ปลา ได้บักทั่ว
โอ้จะไปเห็นหยังกินล่ะปลาหั่น
ปลาเขาก็ไปแกงไป
โอ้ไปแกงไปต้มเนาะ แม่ใหญ่เราไปเฮ็ดกินเองเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเองร้านเฮ็ด
เออ เนาะ เอา
เอาเลย
ไปเอาซ้ำ
ตัวมันยังกันเดียว
เอ้าแล้วก็เบิดแล้วสั่นว่านี่แล้วก็สิได้กลับแล้วบาดนี้เนาะ อ่าเบิดซั่นตัว
แตงบาท
แตงเก็บมาใหม่ๆทำไหม
เอออ่า มานั่งพับเพียบอย่างดีเนาะ
ย่างว่าก็
เออ เออถั่ว หมักหมักถั่วมะฮุงสุก กันดี อ่า เอา
เห็นอันใดเป็น เนี่ยบ่
เอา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 ยังดีเอายังดีอ่ะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าเนี่ย
ดีจ้า
หวัดดีจ้า
ยังงง
อืมแม่แม่ค้าลบแม่ค้าลบ แม่ค้าลบ ข้าวจีข้าวจี
ขอจี้แน่สองอัน
อ่า
สองอันสิกินผู้ละอันกับไอ้ เอาผู้ละอัน
อ่าถือไว้
กินให้แน่กินให้แน่
ไว้เออถือไว้ก่อน
ซิมบ่ซิมให้แน่พอดีออกคลิปว่ามันแซ่บแซ่บโปรโมทให้เพิ่นนี่
อ๋อซิมบ่อ๋อ
ถึงแล้วก็ฝากเบิ่งเพิ่นนั่นน่ะ
อ่า
ช่องเซอร์ชาชาแนล
นี่เด้อนี่เด้อ
เออ
สิซิมว่างา
ซิม เป็นได
อืม
เออเออไว้ๆนะที่
เอาเดี๋ยวก่อนไหม สิทำโตเป็นเสพจังหน่อยเสพเสพ
เจ๊กหน่อย
คนแปลว่าคนซิมมันนายยังก็เอิ้นหยัง นักซิม
มึกดำบ่
<laughs> ผู้ใดซิมดี
เอออ่า
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแปลว่า
ขายประจำนี่แหละ
มันมันบ่ได้เข้มเกินนะนะมีรสเกลือนิดหน่อยอะนะ
แม่นบ่
อืมแล้วไข่ไข่
มื้อนี้อยู่เหมือด
ไข่มันเข้าไปข้างในเด้ นี่นะ
นอกนั้นก็
มันบ่ นี่นี่ไข่มันซึมเข้าไปข้างในเลยนะ
สองหม่อง โอ้ยบ่แต่ว่าลืมฟังเพิ่นบรรยายหยัง
เออ เออ
มีไข่
แซ่บ
แซ่บ
รสไข่มันมีรสกลิ่นไข่แล้วก็ มันออกรส รสเกลือนิดหน่อยอะนะมันบ่เข้มเกิน แซ่บแซ่บสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
มาข้างหน้าผู้ใดมาข้างหน้าก็มาแวะนี่เด้อครับเด้อนี่ แซ่บคัก
โปรโมท
บอกแล้วว่าบ่อยากกินบ่อยากกิน แนวนั้นน้ำมาสร้างเป็ดเนี่ยนี่ เอานี่หอยลวกหอยลวก ห้าสิบบาทถุงหนึ่งหอยแครง หอยแครงจักบาทนี่เอามาขึ้นหนึ่งศูนย์พันพันยี่สิบเลยบ่ดิตรงนี้
พันกีบจ้าพัน
<laughs> มา ถุงละพันพันยี่สิบ เด้อครับเด้อเนาะ
เศร้าก็พันยี่สิบ
แมงภูอืม
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
สนใจชิมสักถุงไหมคะ
อืม
ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้
ตัวนี้กินแล้วหยุดบ่ได้เด้นี่
โอ้มันอ้วนนี่จ้า
อืม
โอ้
ร้อนอ้วนเนาะ
หอยอ้วน
หอยอ้วนว่า
หอยอ้วน
ไม่ไม่ผอมเหมือนคน
ซั่น
เอาอืม
ขายเลย
คือบ่ออกคือแท้
อ้วนจ้ะอ้วน
หอยอ้วน
อืม
ไม่พอเหมือนคนขายซั่น
คนขายผอมอยู่แต่หอยอ้วนจ้ะ
เออแมงภู่เด้ออย่าไปคิดแนวอื่น โอ๊ยเนาะ
มันอ้วนจ้ะมันมันอ้วน
<laughs> เนาะ อันนี้ขนม
จ้าขนมไข่หงส์
ขนมไข่หงส์ เออ
ไม่เป็นซิมนี่ละหอย ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก หอยไม่เป็นซิมนะลูกจ้ะ
เอา
ชิมเลย
เอาเอาหัวมันเจ้าสิซิมบ่แม่นบ่
เจ้าน่ะเจ้าน่ะหมึกแหล่เอ้า
แม่นบ่
หมึกดำชิม
ยังก็ ยังก็ลงแต่ข่อยอยู่แล้วเนาะ
เออ
นี่เพิ่นสิให้ซิมได้เด้อครับเด้อ
หอยอ้วนๆว่าซั่น
อ่าซิมหอยอ้วนๆซิ
ตัวอ้วนๆจ้าหวานก็หวาน
เอาเด้อ
หือ
เริ่มยัง
เริ่มแล้วเด้
เริ่มแล้วแม่นบ่นี่เด้อซิมเด้อ
เออ
อ้วนจ้าแม่มื้อนี้ นี่เดี๋ยวเพิ่นกำลังซิมกันอยู่นั่นน่ะ
เออเป็นจั่งใด
อืม
<laughs> แต่ว่า
เออต้องซื้อแล้วนี่แล้ววะ
แซ่บ
ถุงหนึงนะแม่
เสียวอยู่แม่นบ่
ไผไผชิม
นี่ลวกใหม่ๆตัวนี้
ซิม
ไผชิมผู้นั้นซื้อเขาว่า
เออซื้อซื้อให้แล้วก็เดี๋ยวสิไปกินให้ดอก
เลือกให้จ้าเอาเลยจ้า
อืม
เอาสองถุง จ้า
น่านเอาสองถุงแล้วเด้อตอนนี้
นั่นสองถุงแล้วว่ะ
เห็นไหมได้ขายแล้ว
โอ้ยบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง
สองถุง
มันแซ่บจ้ะ
แซ่บขนาดแซ่บขนาด
หมึกแหล่ซิ
มันหวานจ้ะ
เอ่อบ่บ่ต้องไปจิ้มหยังเลยนี่กินแบบซื่อๆเนี่ยครับอิ่มแล้ว
มปานนี้ อ้าแม่นบ่
น้ำจิ้มแถมให้ฟรีจ้ะน้ำจิ้มฟรีน้ำจิ้ม
เออ อ่าน้ำน้ำจิ้มแถมฟรีอีกต่างหาก
เนี่ย
อืมเนาะ
น้ำจิ้มแถม
โอ้
ยายอยู่บ้านเอาไปกินแล้วบ่กินได้กับข้าว
ฟรี
เออ
เลากินอีดอกเลาว่ะ
อืม
ซื้อไอ้นะพ่อไปไป
มันแซ่บแซ่บ
ซื้อผักไปห่อแล้วก็
อืม
เออ
ไอ้ข้าวปุ้นเนาะ
เออ
อืม
ห่ออยู่
แม่นอยู่
สองถุงพุ่นโอ้กินเทื่อละสองถุง
โอ๊ยกินเทื่อละสองถุงพ่อใหญ่เลาว่า
ถุงไม่พอจะยิ้ม
แล้วว่ะ เออบ่ซื้อบ่ซื้อไปเพื่อหลานนี่บ่ซั่น
ขอบคุณค่ะ
แซ่บนัวอร่อยรับประกัน
แม่นบ่
เพราะว่าหมึกแห้ล่
ว่าแม่นโอ เพิ่นกินบ่หลายบ่
รับประกัน
โอเคค่ะ
เออ เอา <laughs> นี่เนาะซิมแล้วเพิ่นก็เอาไปถุงหนึ่ง
อันนี้ห้าสิบจ้า
นี่เนาะนี่ห้าสิบบาทเนาะถุงหนึ่ง
ห้าสิบบาท
แซ
ห่อยแครงโลละพันซาวค่ะพันซาว
บๆเลยหอย เนาะ พันซาว
หอยแครง
อืมข้าวโพดมาใหม่ๆเลยนี่เนาะ มาใหม่ๆออกจากสวนใหม่ๆจากไร่ใหม่ๆเลยนี่กองละจักบาทนะครับนี่ กองละยี่สิบบาทเนาะนี่เนาะมีอยู่สี่ผัก ข้าวโพดหยังข้าวเหนียวบ่ข้าวเจ้า ฮะ ข้าวหวาน ข้าวโพดข้าวหวาน โอ้ มันมีข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวหวาน เนาะอันนี้มีเป็นข้าวหวาน อืม ไม่ใหญ่เราเห็นเราเอิ้นของอุดหนุนแล้วเราว่า นี่เนาะ
มีหลายอย่าง
เอาละบ่
บอกได้คันท้อง
อ๋อมื้อนี้
กินอะไร
อยาก
หาร้าน
อยากกินหลายอย่างอยู่
เออ หลายอย่าง
เออ
อืม
เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนยาย
กินยังบ่หมอ
อืม ย่างก่อนย่างก่อน ไส้กรอก ใหญ่ซื้อไส้กรอกเนาะ มันจะกินง่าย อ่า เอาให้คนป่วย คนบ่ป่วยก็กินได้เนาะ
แม่เอาอยู่บ่จ๊ะ
อ๋อปลาคอตัวนี้
มีข้าวขาว
อ้าวมาอีกแล้วจากหน้าเยี่ยนั่น อ่าข้าวหลามนี่ ข้าวหลามจากหน้าเยี่ยมาอีกแล้ว
เฮ็ดอยู่บ้านเหมือนแอ
อ่า <laughs>
เฮ้ยเว้าสุกรจนเฮางงมาตั้งแต่นาเยียจนเฮางงว่าคือสิมาไกลแท้เฮาว่า
เออ
นาเยียมันก็แถวอุบลพู้นไปแล้วเนาะ
เออ เอา เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ล่ะนี่ มาเหมือดแอก็มาคือกัน ไปหน้าตาลก็เจอ ไปทางใดก็เจอ ข้าวมันไก่นี่
ข้าวมันไก่เจ้าเก่า
เออเจ้าเก่าไปทางใดก็เจอแหละนี่
ไปทางใดก็เจอแล้วว่ะ
อันหยังครับ
ข้าวมันไก่
อ้าวแวอ้าว จัดไป
ต้มใหญ่ทอดน้อย
มันไก่เขาไก่ทอด
กล่องกล่องละจักบาทล่ะครับ
กล่องใหญ่สามห้ากล่องน้อยเศร้าห้าบาท
อืม
โอ้สองราคาพี่น้อง
พอดีกินพอดีอิ่มเลยนะ
กล่องใหญ่สามห้า
พอดีอิ่ม
คันผู้หุ่นใหญ่แหน่ก็ต้องสามห้า
อ่าสามห้า
คันหุ่นคือไอ้หมึกแหล่นี่ก็ต้อง
อ่า
ซาวห้าก็พอ
อ่า
ฉายาหมึกแหล่ พาเราไปหาชิมตลาดนั้นตลาดนี้อยู่ตอนนี้
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเหมือดแอ่เนาะมื้อนี้เนาะพาท่านผู้ชมมาเลาะ นี่ล่ะ ชาวบ้านก็มาหาเดินตลาดกันหลายพอสมควรอยู่เนาะเป็นตลาดชุมชน มาเบิ่งแนวกิน ชาวบ้านที่เอามาขายเนาะ อาหารบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ ไผมีหยังก็เหลือกินก็เอามาขายเนาะ อ่าแม่ใหญ่เราขายหอมสิเบิดแล้ว อ่าใกล้สิเบิดแล้ว เหลืออยู่สองสองกองเนาะ หอมเหลา
เต้าหู้ก็มี
ปลาตังโกทำใหม่ๆเลยนี่เนาะ
นมหวานก็มีกินปาท่องโก๋
ปลาตังโกน้ำเต้าหู้
หิวๆก็แวะกินซะก่อนจั่งย่างตลาดก็ได้ครับ
เออ เออ
สิกินไปเด้อ โอ้หมกปลา
หมกปลาหมกหน่อไม้เราขายเบิดแล้วเมื่อกี้มีหมกหน่อไม้พร้อมเนาะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว หมกปลา เก้าบาท เอาอันหนึ่งครับ
ขนมรังผึ้ง
รังผึ้ง
รังผึ้งนี่
แม่นบ่
เออรังผึ้ง
รังผึ้งโบราณ
ทำใหม่ๆสดๆอันนี้กล้วยทอด
โอ้นี่บ่เก้าบาท แม่นจ้ะ โอ้ผมละว่าแต่อันนี้ โอ้ยอย่าบอกหลายเติบ
ตกลงอันละห้าบาท
โอ้ เออ
กินนี่ก็อิ่มเหมือนเขาเลยแหล้ว
เอาบ่ชิมบ่
เอาไว้ก่อนจะฟอกซิมล่ะซิมหลายล่ะ
อิ่มแล้ว
ซิมเขานั่นไก่
มึกแหล่ชิมใหม่มึกมึกแหล่อิ่มแล้วแต่ถ้าเลาะชิมแถวอ้อมตลาดอยู่ ไปย่างตัวเฮาครับ
ไป นี่เนาะ นี่ครับ คือบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเหมือดแอ่เนาะครับเนาะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ แล้วก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ มาครับสไตล์ไทยบ้านน้องเนาะ เพิ่นได้ กับข้าวเต็มกระเป๋าเลยนะ